ครับ นะครับเอ่อใครไม่ใหญ่โค้ชใหญ่นะครับ อี พี นี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องการการถีบขาที่รุนแรงนะครับการถีบขาที่รุนแรงป้างป้างนะครับ ป้างป้างนะครับเพราะผมเชื่อว่าบางคนถีบขาไม่แรงวันนี้วันนี้ผมจะฝึกนะครับการ ฝึกการถีบขาด้วยการใช้เชือกดึงนะครับเดี๋ยวลองมาดูครับว่ามีแบบฝึกแบบไหนครับเดี๋ยวลองดูครับไปเอาเชือกมาหนึ่งคน โอเคครับครับดูนะครับการฝึกการถีบขาหนึ่งนะครับคนที่จะดึงเรานะครับใช้ย่อตัวเยอะเพื่อให้การไปไม่ยากถ้าไปยากไม่มีประโยชน์ถ้าไปแล้วไปง่ายๆมีมันจะมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับลองดูเดี๋ยวผมจะไปยากๆแล้วก็โหลดย่อนะไปยากๆแล้วผมจะถีบนะครับวิธีการล็อกข้อเท้าด้วยบางคนไม่ล็อกข้อเท้าเนี่ยเสียเปรียบนะครับล็อกถีบดึงโลตัวล็อกถีบดึงโลตัวนะครับลองดูลองดูครับลองดู เดี๋ยวนะครับลองดูนะครับ ปัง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 เอาไป มา ทีละคนทีละคนสิบเมตรก็ปล่อยนะเอาลองดู ถีบแรงๆลงตัวเยอะลงตัวเยอะย่อต่ำให้ไปง่ายอ่าลองเออดีดีดีเอาไปไปโอเค ลงข้อเท้าพร้อมแล้วไปครับ ดีมากดีมากดีมากเอาไป สุดท้ายคุณจีนนะ โอเคมา ย่อเยอะอย่าไปง่ายนะอย่าให้ไปง่ายครับไปง่ายมีประโยชน์ ย่อไว้นะย่อไว้นะโอเคถีบเลย ถีบถีบย่อไว้ย่อไว้ดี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 ไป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 ดีมากครับโอเค
สามค่ะ
หลายคนนะครับถีบขาไม่ค่อยแรงมีวิธีการการฝึกมากมายนะครับอันนี้ก็คือฝึกอันนึงนะครับในการใช้คนดึงนะครับ การฝึกการถีบขานะครับผมฝากไว้วิธีนี้ก็เป็นรูปแบบอีกวิธีหนึ่งที่ฝึกและทำให้ถีบขาได้แรงนะครับนะครับก็ฝากไว้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ เย้